สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับเป็นวันสำคัญนะเป็นวันหยุด วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับของ เราชาวพุทธนะครับ ถ้าใครจะประวารณานะในการที่จะงดดื่มงดเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าการ ดื่มแม้จะเล็กจะน้อยนะครับมันก็ทำให้ เราเนี่ย นะครับอาจจะมี ความผิดพลาดนะครับทางด้านการตัดสินใจหรือวิธีคิดต่างๆนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับคนที่เคยดื่มก็จะปฏิเสธแล้วครับว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับแต่คุณลองเลิกดื่มดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่ยอมรับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนเราไม่เมานะแต่ว่าบางทีเนี่ย นะครับ กรรมละเอียดนะมันมีนะ ในความรู้สึกความคิดของเราเนี่ยมันเผลอสตินิดเดียวมันก็เป็นไปแล้วครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับว่า ตอนนี้ฟุตบอลไทยของเราเนี่ย ถ้าจะว่ากันตามจริงเนี่ยนะครับมาฟังรายการช่องภคินชาแนลบ่อยๆแล้วเนี่ย เริ่มจะรู้สึกแล้วนะครับว่าเราไม่ยอมรับระดับฟุตบอลจริงๆ ถูกต้องครับเราไม่ยอมรับระดับฟุตบอลไงครับ มันถึงเป็นเรื่องราวที่มันไม่สามารถ นะที่จะพูดกันถึงเรื่องทีมโปรหรือข้อหนึ่งของ Quaternity ของระบบ Japan Way นี้ได้นะครับคำว่า Quaternity เนี่ย นะครับ มันไม่ใช่การนับ1ถึง4นะ Quarter ก็หมายถึง1ใน4นั่นแหละครับแบ่งเป็น4ส่วนวงกลมท่านลองขีดวงกลมดูครับ360องศานะแล้วก็แบ่งเป็น4ส่วน จุดนี้มันเป็นคำพูดเชิงปรัชญาหรือเชิงจิตวิทยาเลยนะครับ คล้ายๆกับที่เรามีไตรสรณคมนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเป็นสรณะ ก็หมายความว่าเป็นที่พึ่งนะครับเป็นหนทางที่พึ่งในชีวิตของเรานั่นแหละ ดังนั้นนะครับคำว่า Quaternity นะที่ผมพูดถึงเนี่ยความหมายใน Japan Way เนี่ยมันหมายถึง นะครับอุดมคตินะอุดมคติทั้งหมดเลย4ข้อที่มันรวมกันเป็นทั้งหมดของจักรวาลของฟุตบอลของจักรวาลฟุตบอลของญี่ปุ่นนั่นแหละ มันแบ่งออกเป็น4ส่วนนะ จะเห็นได้ชัดว่าความสำคัญของทีมชาติชุดใหญ่ของเขาเนี่ยเขาอยู่อันดับหนึ่งเลยเบอร์หนึ่งเลยนะครับของ Quaternity เนี่ยอันดับหนึ่งเลยก็คือ ทีมชาตินะครับต้องทำทีมชาติให้แข็งแกร่งที่สุด นี่คือ1ใน4นะครับของจักรวาลฟุตบอลของญี่ปุ่นเลยนะ ข้อที่2คือการพัฒนาเยาวชนการพัฒนาภายในเนี่ย ก็เป็นนะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ ใน Quaternity ของฟุตบอลของญี่ปุ่น ข้อที่3นะครับก็คือโค้ชนะครับการพัฒนาโค้ชนะครับให้ มีความแข็งแกร่งปริมาณเพียงพอ นะครับทางด้านอุดมคติ passion และเทคนิค และข้อที่4คือการพัฒนารากหญ้าความเข้าใจและการสร้างครอบครัวฟุตบอลเนี่ย4ส่วนประกอบเป็นนะครับ360องศาแบ่งเป็น4ส่วน เปรียบไปถ้าเกิดเปรียบเหมือนช้างศึกเราเนี่ยก็เหมือนช้างสี่ขานี่แหละครับ ถ้ามันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปเนี่ยมันเดินไม่ได้ครับ ซึ่งมีความสำคัญยิ่งยวดเท่ากันเสมอกัน และตอนนี้เนี่ยผมขอวิเคราะห์ให้ท่านฟังเลยนะครับว่า เราทำเฉพาะข้อ 2 ก็คือการ สร้างนะครับภายในหรือสร้างเยาวชนเรา กับข้อ 3 ก็คือการสร้างโค้ชเท่านั้นเองครับ ส่วนการประชาสัมพันธ์นะครับ การปูพื้นฐานในรากหญ้าเนี่ยมีนะครับ ข้อที่ 4 มีส่วนหนึ่งนะ แต่นะครับอุดมคติมันยังไม่ตรงนะในข้อ 4 ส่วนข้อที่ 1 เนี่ย เราเข้าขั้นปล่อยปละละเลยเลยครับ แทบจะว่างเปล่าเหมือนช้างเราเนี่ย ขาดขานะครับ ขาดขาที่สำคัญคือข้อ 1 เลย นะครับ ช้างมี 4 ขาเนี่ย มันไม่สามารถจะเดินไปได้นะถ้าเราเหลือแค่ 3 ขาหรือ 2 ขานะครับ นี่เป็นภาพที่เราจำเป็นจะต้องรับทราบนะว่าเราเป็นฟุตบอลในย่านเอเชียนี่นะครับ เอเชียตะวันออกไกลซึ่งมีความด้อย เราต้องยอมรับตรงจุดนี้ก่อน นะครับ เหมือนผมที่ผมพูดนี่แหละครับว่าที่เพื่อนมาคอมเมนต์นะถูกต้องเลยครับ ท่านคอมเมนต์ถูกต้องว่า เราไม่วางใจตรงจุดที่เราเป็นอยู่ นะครับ คือเรายังไม่รู้จักตัวเอง นี่คือการพลั้งเผลอสตินะครับ ถ้าเราไม่พลั้งเผลอสติมีจิตใจที่เป็นอกุศลนะ <laughs> เป็นจิตใจที่เป็นสัมมาทิฏฐินะ จุดเริ่มต้นที่เราต้องมองให้ถูกคือเรายอมรับความเป็นตัวตนของเรา เหมือนที่ผมพูดในคลิปก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับเราเกิดมาเนี่ยต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าเราหลงลืมตัวนะว่าโอ้ไม่มีทางที่ฉันจะเป็นแบบนั้นหรอก นั่นคือการประมาทนะ ประมาทเนี่ยคือการขาดสติ เราก็ขับรถเร็วฮะไม่กลัวตายเลยนะครับ นี่คือการขาดสตินะ และเราก็นะครับไม่กลัวที่เกิดอุบัติเหตุ เราดื่มนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกไม่เมาหรอกเรากลัวนะเราประมาท เราคิดว่าเราสามารถควบคุมได้ทั้งหมด เราพยายามที่จะยกทีมเยาวชนเราเนี่ยเทียบเสมอกันได้กับทีมในยุโรปด้วยการนำนักเตะเยาวชนในยุโรปมาเทียบอายุกับบ้านเราเลย อายุแค่นี้ก็ต้องเล่นรุ่นนี้ นะครับ เอราวันกาดิเย่อายุ19 ปีก็มาเล่นกับรุ่นU23 สิจะไปเล่นชุดใหญ่ได้อย่างไร ในขณะที่เราทุจริตนะนักเตะที่ฝีเท้ายังไม่ถึงหรือเป็นแค่สมัครเล่น เรากลับทำเป็นหลงเป็นลืมดึงขึ้นชุดใหญ่ก็ได้ นะอายุ18 19 20ไม่เป็นไรขึ้นชุดใหญ่ได้ แต่นักเตะที่เขามีโปรไฟล์สูงระดับโลกไง เรากลับไปจำกัดอายุเขาเข้ามาในรุ่นเยาวชน นี่คือการขาดสติครับ ไม่ต่างอะไรเลยกับผิดศีลข้อ 5นะคือความหลงนะครับ เหมือนเราดื่มสุราแล้วเราเมาอ่ะ ตอนนี้เราเมาในความหยิ่งทะนงในตัวเรานะ เราเมาในสายตาที่เรามองอะไรไม่ขาดลอย ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด ผมต้องใช้คำว่าการดึงเอราวันกาดิเย่หรือซินวาแม็กเซสมาติดทีมเยาวชนเนี่ย เป็นความผิดพลาดครั้งร้ายแรงที่สุด เพราะอะไรครับมันจะทำให้โมเมนตัมในการดึงนักเตะชั้นยอดเพื่อที่จะมาเสริมทีมเราเนี่ย ที่จะสามารถพอจะก้าวไปสู่ฟุตบอลโลกกับเขาได้เนี่ย มันถูกทำลายไปครับ ด้วยมุมมองที่เราจับนักเตะระดับโลกมานั่งสำรอง มาเล่นกับทีมที่ไม่เข้ากัน แล้วเราก็ใช้วิธีการคิดของเราประเมินไปอีกว่านักเตะมาจากยุโรปหรือมาจากสโมสรดีๆเนี่ย บางครั้งนะครับก็ฝีเท้าสู้เด็กเราไม่ได้ ทั้งๆที่เวลาเราไปชนกับเอเชียจริงๆ นักเตะที่มีฝีเท้าที่นะครับพอเป็นน้ำเป็นเนื้อนะที่ดูได้เนี่ยก็มีแต่นักเตะที่มาจากสโมสรใหญ่นั่นแหละ ส่วนนักเตะที่เหลือของเราเนี่ยเป็นนักเตะที่นะครับเต็มสนามอยู่เนี่ยเล่นวิธีการอีกแบบหนึ่งซึ่งสู้เขาไม่ได้โดยสิ้นเชิง นะครับกลับกลายเป็นนักเตะที่เราพยายามที่จะมาพิจารณาแล้วพิจารณาอีกพลิกแล้วพลิกอีกที่จะทำให้ดีขึ้นนะ นี่คือการขาดสติขาดการพิจารณานะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดท่านเป็นคนดีนะ ผมเชื่อมั่นในความเป็นคนไทยของท่านนะ การตั้งสติและการมองนะครับอย่างความ ยุติธรรมซื่อสัตย์นะครับในใจของท่านนะ ทุกอย่างนะถ้าค่อยๆมองแล้วเนี่ยท่านจะสามารถเดินไปทิศทางที่ดีได้ นะครับวันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับเป็นวันที่เราต้องมี จิตใจที่บริสุทธิ์ นะครับอย่าทำแต่เพราะเข้าพรรษาเลยครับออกพรรษาก็ทำครับอะไรที่มันดีๆเราเป็นคนไทย นะครับก็ศาสนาอื่นก็ดีหมดแล้วครับผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเราเองเนี่ยอย่างเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเป็น คนจำนวนมากในประเทศนี้นับถือศาสนาพุทธเนี่ยตอนนี้ ก็มีกระแสข่าวคราวนะ ที่เกี่ยวข้องมากระทบ เท่าที่ผมมองดูเนี่ยเป็นการวางงานอย่างชัดเจนนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเรา นะครับเลือกที่จะเผยแพร่ในช่วงนี้ มีวิธีการวางงานอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆรัก นะครับความเป็นไทยที่เราอยู่ร่มเย็นกันมานานนะ ในความเป็นชาวพุทธของเราเนี่ยก็อย่าไปขยายมันครับอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจทั้งผู้อื่นและตัวเองนะครับ ก็คลิปนี้ขอพูดนะครับไปในทางที่เป็นปรัชญาศาสนานิดหนึ่งนะเพราะว่าผมพูดเกี่ยวกับเรื่อง ฟุตบอลไทยเรามาเนี่ยด้วยจิตมุ่งหวังนะครับเพื่ออนุชนเพื่อเยาวชนของเราในอนาคตเพื่อความเจริญก้าวหน้านะของระบบของฟุตบอลไทย นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มองในจุดที่เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าฟุตบอลเราเนี่ยเป็นฟุตบอลมหาชนเนี่ยถ้าเกิดประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ต่างๆสิ่งต่างๆในประเทศของเราได้เยอะเลยเพราะว่ามันจะนำมาซึ่งทุนและเงินทอง นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับว่าจะทำอย่างไรนี่ผมพูดมาหลายคลิปแล้ว สรุปสั้นๆคือเราจะต้องยึด Quaternity หรือนะครับ จตุสรณคมนะ <laughs> จตุสรณคม ก็คือนะครับ4เครื่องยึดเหนี่ยวในการนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ นะข้อที่1ทำทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้แข็งแกร่งและดีที่สุด ส่วนหนึ่งเลยนะครับท่านเห็นไหมครับว่ามันเป็นเอกเทศเลยเป็นเอกเลยข้อที่2ก็คือพัฒนาเยาวชนภายในให้แข็งแกร่งตามแนวทางของโค้ชเรานั่นแหละโค้ชเรามีคุณภาพเยอะเก่ง นะครับเก่งแล้วก็พัฒนาเกี่ยวกับไทยลีกเราส่งเสริมไทยลีกเราให้รุ่งเรืองในข้อที่2และที่สำคัญข้อที่2เนี่ย ต้องสอนเด็กเราให้เดินเส้นทางฟุตบอลอาชีพครับฟุตบอลอาชีพหรือสโมสรเนี่ยจะขัดเกลาเด็กเราให้เป็นมืออาชีพหรือเป็นโปรเองในอนาคต แล้วเราส่งเด็กเราออกนอกให้ได้ครับแล้วค่อยวนเข้ามาติดทีมชาติ ข้อที่3สร้างโค้ชให้มีคุณภาพครับ โค้ชเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบและ passion ตรงด้วยนะครับว่าเราจะต้องเอาด้วยกันทั้งประเทศทำแบบนี้แหละผลิตเด็กป้อนสโมสร ทำให้เขามีรายได้หลายๆล้านทำให้สโมสรเรารุ่งเรือง ขายตัวนักเตะออกยุโรปให้เด็กเราไปเอาความรู้ใหม่ๆนะไปชุบนะครับให้เป็นเหล็กกล้าที่ลีกยุโรปที่ลีกเอิงที่ลีกพรีเมียร์ลีกนะครับบุนเดสลีกา ตอนนี้นิโก้นะเขาก็ไปอยู่ที่บุนเดสลีกา2แล้ว นะครับเอราวันกาดิเย่นะครับก็อยู่ที่ ลีกเอิงนะครับ กลับมาจากลีกเดอร์แล้วครับหลังจากที่มีกรณีเกี่ยวข้องกับโอลิมปิกลียงมีปัญหาเรื่องการเงินตอนนี้เนี่ย อุทธรณ์ผ่านแล้วนะครับกลับมาลีกเอิงอีก ซินราแม็กเซสเรานะครับ มาเล่นกับทีมชาติไทยแล้วในรุ่นเยาวชนที่ผมบอกว่า เราไม่ใช้สติในการมองและดึงมาติดเยาวชนเนี่ย เพราะเราหลงลืมเนี่ยเราไม่ยอมรับระดับฟุตบอลของโลก เขาก็อยู่พรีเมียร์ลีกครับอนาคตเขาก็อันใกล้เนี่ย ซิลาแม็กเซสเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเล่นกับทีมสโมสรใหญ่ นะครับในลีกระดับสูงของ ยุโรปแน่นอนครับ และเราควรจะเพาะบ่มดึงนักเตะที่มีค่าเฟลิกซ์พาชเค่เนี่ยอยู่บุนเดสลีกาเนี่ย เด็กลูกครึ่งเด็กไทยเราทั้งนั้นครับ ดึงเข้ามานะครับติดทีมชาติชุดใหญ่ เพราะเรามีความหวังสุดท้ายนะที่เรามีความหวังพอจะเป็นไปได้คือฟุตบอลโลกปี 2030 และตอนนี้เรากำลังอยู่ในทัวร์นาเมนต์ที่เราจะตกรอบนะของเอเชียเนี่ยมันอันตรายมาก ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราจะทำตอนไหนครับ ส่วนข้อ 2 ที่เราพัฒนาเราก็พัฒนาไปครับ ผมไม่ได้ห้ามนี่คือสิ่งที่เป็น way ที่ถูกแล้ว พัฒนาให้แข็งแกร่งเหมือนเยาวชนเยอรมันเนี่ยครับ พัฒนาให้แข็งแกร่งเหมือนเยาวชนอุซเบย์ทำให้ได้ครับ แต่แรงผลักที่จะทำได้ตรงจุดนี้มันต้องนำมา ซึ่งเงินทองนะมาพัฒนาเนี่ย เราจะทำเองขึ้นมาเองไม่ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นนะครับแรงเหวี่ยง ที่จะมาสนับสนุนเราเด็กเรานะครับสามารถเป็นลีกต่างประเทศได้ ทีมชาติไทยเราก็จะรุ่งเรืองตอนนี้เรามีน้องๆอยู่ในยุโรปมากมาย เราอย่าไปประเมินนะครับแบบผิดๆอีกเพราะว่าเรากำลังเมาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับในการประเมินเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับเราต้องปรับฐานเข้ามาสิ่งที่ถูกต้องทันที และข้อที่4นะ การส่งเสริมรากหญ้านะครับ การส่งเสริม นะครับฟุตบอลในระดับ ที่เขายังไม่เป็น semi-pro หรือไม่เป็นโปรเลยเนี่ยเราต้องส่งเสริมให้เต็มที่และให้การประชาสัมพันธ์ อย่างถูกต้องนะครับ เป็นมุมบวก และมีความเข้าใจนะครับ ในเชิงความเข้าใจในแง่เอกภาพ คือความเข้าใจตรงกัน และการตรงกันมันต้องถึงที่สุดนะครับ Quaternity 4ข้อคือถึงที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรมากกว่านี้ส่วนระดับการศึกษาเรื่องเทคนิคฟุตบอลเนี่ยให้ไปอยู่ในข้อที่ 2 หรือข้อที่ 3 ครับ พัฒนาให้เต็มที่นะเรามีโค้ชคุณภาพมีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ระดับสูงในประเทศเราก็ใช้ให้เต็มที่ครับในข้อ 2 ข้อ 3 ส่วนการประชาสัมพันธ์นี่เป็นสิ่งที่เราขาด นะครับ เป็นอะไรที่เราไม่สามารถจะทราบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับระบบฟุตบอลไทยตอนนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าเสียดายเหลือเกิน นะครับ4ข้อต้องทำครับ และจำไว้อย่างหนึ่งนะ เราจะทำพีระมิดยอดเดียวเหมือนฝรั่งไม่ได้ ถ้าท่านไม่เข้าใจเรื่องพีระมิด2ยอดเดี๋ยวผมจะหาเวลาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง พีระมิด2ยอดไม่พอครับ ต้องมีวงกลมครอบครัวฟุตบอลครอบไปด้วย เราอย่าไปแอนตี้ระบบของญี่ปุ่น Japan Way ไม่ใช่ระบบของญี่ปุ่น เป็นเฉพาะเขาคิดขึ้นมาได้ แต่ Japan Way นะครับมันคือปรัชญาในการนำทีมชาติจากเอเชียตะวันออกไกลไปสู่ระดับโลก ซึ่งเขาทำให้เราดูแล้ว ส่วนเรื่องโค้ชก็ส่วนเรื่องโค้ชไม่เกี่ยวครับ เป็นเรื่องของปัจเจกนะโค้ชคนไหนก็เป็นเรื่องของปัจเจก โมริยาสุเนี่ยเพื่อนได้มาอธิบายถูกต้องครับ เขาไม่ได้มีหน้าที่เลือกนักเตะกำหนดนโยบายนะโค้ชญี่ปุ่นนะ เขามีธรรมนูญฟุตบอลนะคือวิธีการของเขาเองในการที่จะบริหารจัดการทีมชาติของเขา ในข้อที่1ของ Quaternity เนี่ย เราเสียอีกครับที่เราไม่มีหลักการไม่มีนโยบาย นโยบายนี้นะครับ จะต้องประกอบไปด้วยเชิงเทคนิค นะครับในการที่จะกำหนดรูปแบบต่างๆที่เราต้องการ และนโยบายนี้นะครับ จะต้องระบุไปเลยว่าเราต้องการนักเตะที่ดีที่สุดไม่จำกัด ที่เป็นสัญชาติไทยสามารถถือพาสปอร์ตได้ และที่สำคัญที่สุด เราต้องให้ความสำคัญในระดับฟุตบอลของโลกเราต้องยอมรับระดับฟุตบอลของโลก ทัศนคติตรงนี้แหละครับสำคัญมากที่เรามีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะต้องนำนักเตะตัดเกรดตามระดับสโมสรฟุตบอลเพราะว่า นักเตะที่เป็นนักเตะอาชีพปัจจุบันนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่ในสโมสรครับ เขาฝึกแท็กติกมาจากสโมสร โค้ชทีมชาติของเราไม่มีหน้าที่ในการฝึกแท็กติกให้กับนักเตะนะครับตามสโมสรต่างๆก็ขอแสดงความยินดีนะครับขอพูดเรื่องนี้หน่อย ขอแสดงความยินดีกับนะครับการท่าเรือนะครับสิงห์เจ้าท่าของเรานะครับ ที่ได้โค้ชอย่างอเล็กซานเดร์กาม่านะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวบราซิลนะครับ เป็นโค้ชบราซิลรายแรกนะครับในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับที่เข้ามาทำทีมในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่กำลังเตรียมทีมนะที่จะเข้าสู่ การแข่งขันในไทยลีกเนี่ย ไปสร้างผลงานไว้ยอดเยี่ยมครับใน President Cup นะครับปี 2025 ที่ประเทศอินโดนีเซียตอนนี้นะครับ สามารถนะครับผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้แล้วครับ รายการนี้นะ President Cup เนี่ย อินโดนีเซียจัดขึ้นมาเฉพาะกาลนะในช่วงที่เป็น pre-season นะก่อนจะเข้าฤดูกาลของลีกอินโดด้วย เขาได้นำ ทีมชั้นนำนะทีมแชมป์เขาอย่างเปอร์ชิบบันดุงนะครับ แล้วก็ดีว่ายูไนเต็ดนะฮะเข้ามาแข่งขันร่วมกับ ทีมจากไทยเรานะ สิงห์เจ้าท่านะครับและสโมสรออกฟอร์ดนะในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยมาแข่งขัน ในฟุตบอลรายการพิเศษ ชิงเงินรางวัลนะทีมแชมป์ได้ถึง 11 ล้านนะทีมรองแชมป์ได้ถึง 6 ล้าน ซึ่งตอนนี้สิงห์เจ้าท่าของเราเนี่ยเข้าไปชิงชนะเลิศแน่นอนแล้วครับในวันที่ 13 เนี่ย นะครับพบกับออกฟอร์ดนะครับจากอังกฤษเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะฮะอย่างสวยงามแล้วได้ตังค์ด้วย นะถ้าเกิดเราไปแพ้ออกฟอร์ดเราก็ได้ 6 ล้านเนี่ย ถ้าเราชนะเราก็ได้ 11 ล้านเนี่ยสบายเลยครับเป็นทุน <laughs> สำหรับฤดูกาลนี้เลยครับสำหรับสิงห์เจ้าท่าของเรานะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็สามารถชนะ ทีมสโมสรดีว่ายูไนเต็ดไปได้นะ2ประตูต่อ1นัดที่แล้วก็ชนะเปอร์ชิบบันดุงนะทีมแชมป์อินโดไป2ประตูต่อ0ทำไมเขาถึงเชิญสิงห์เจ้าท่าเลยครับก็เพราะสิงห์เจ้าท่ามีนักเตะอินโดนะครับ แล้วก็ ทางออกฟอร์ดเนี่ยเขาก็มีนักเตะอินโดอยู่ด้วย เป็นการนะครับจัดนะครับ ฟุตบอลถ้วยที่จะกระตุ้นนะครับ ฟุตบอลภายในของเขานะครับ โดย ท่านมิสเตอร์เอริกโทเฮียนี่แหละครับ วันที่ 13 นี้ครับ เวลาทุ่มครึ่งร่วมกันเชียร์นะครับท่าเรือนะ จะเจอกับออกฟอร์ดนะในรายการนี้ ถ้าชนะได้ 11 ล้านครับ นะครับ ถ้าแพ้ก็ยังได้ 6 ล้านอยู่นะรองแชมป์ถือว่าสโมสรการท่าเรือปีนี้มาน่ากลัวนะ มาแรงนะครับ มาแรงเป็นคู่แข่งสำคัญนะครับของบุรีรัมย์อีกทีมหนึ่ง นะครับ BG ก็ไม่ธรรมดาครับ BU ก็ซุ่มอยู่ ดูนะครับว่าปีนี้ไทยลีกเราเนี่ยสุดมัน นะครับ AIS ดูฟรีด้วยนะครับ ร่วมกันสนับสนุนนะครับ ถ้าตามมุมมองของคนเชียร์เราเนี่ยคือการเชียร์ฟุตบอลอาชีพนะครับ ไทยลีกเนี่ย มุมมองจากสมาคมคือมุมมองของการพัฒนาภายใน มุมมองของแฟนบอลที่ตามเชียร์เนี่ยคือมุมมองของการเชียร์ทีมอาชีพ มุมมองของสโมสรต่างๆ คือมุมมองของการสร้างทีมอาชีพ หรือทีมโปรตรงจุดนี้เราต้องจับให้ได้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเอามาบรรจุใส่ในทีมชาติชุดใหญ่ของเราครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โร SK แห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเข็มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนลคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โร SK แห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเข็มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร